เพื่อเราเราบริการลูกค้าเนี่ยเราควรจะบริการให้
อืม
ครบ
อืม
ทุกทุกคนที่หมาย
อืม
อืม
ถึงว่าเซิร์ฟทุกคนที่มา
ค่ะ
ตรงนี้เราก็เลยมีไอเดียว่าเป็นอาหารนานาชาติ
อืม อืม
นะคะ
อืม
อืม
แล้วก็เนื่องจากว่าความที่เป็นนานาชาติเนี่ยเราก็ดูว่าเออหลักๆนานาชาติเนี่ยก็จะมีอะไรก็จะมีจีนนะคะเดี๋ยวนี้อินเดียต้องต้องเรียนตามตรงเลยว่าตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ย อินเดียมี
ใช่
เยอะ
ศักยภาพ คือบางที่จะไม่มีอาหารอินเดีย
อืม อืม
นะคะแต่ของเราเนี่ยมีพ่อครัว
ฮะ
เป็นอินเดียเลยแท้ๆเลย
เป็นอินเดียฮะ
อืม
บินตรงเข้ามาเลย
ฮะ
ค่ะ
ใช
เชฟก็เชฟก็ทำได้เหรอ
่ ใช่
ฮะ
เชฟเชฟเราก็เป็นเชฟอินเตอร์นะคะที่เนี่ยมีความหลากหลายคืออย่างหัวหน้าพ่อครัวเป็นฝรั่งเศส
อืม
อ๋อค่ะ
มีเชฟอินเดียมีเชฟจีนคือจะมี
ค่ะ
อืม
หลากหลาย
เมื่อกี้ผมดูเดินดูเนี่ยเห็นป้ายฮาลาลด้วยเป็นฮาลาลด้วย
เป็นฮาลาลด้วยใช่
เอ
อืม
ใช่เพราะว่าอย่างที่ทราบนะคะตอนนี้ตลาด
อ
Middle East เนี่ย
Middle East
ค่ะก็
มีเงินจับจ่ายด้วยอะ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะเขาก็มา
เพราะฉะนั้นมาบุฟเฟ่ที่นี่ก็ได้หลากหลาย
ใช่ค่ะเขามาเขาเน้น
และอร่อยอร่อยตามตามอาหารชาตินั้นด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยที่เราเราเนี่ยเราไม่ได้คุยด้วยตัวเองนะคะโดยมากเนี่ยเราจะต้องทำแบบสอบถามนะคะจาก
อืม
อ๋อ
อืม
แขกเชื้อชาตินั้นๆอย่างเช่นอาหาร
ค่ะ
อืม
อินเดียเนี่ย ผู้ที่ชื่นชอบส่วนใหญ่จะเป็นพวกฝรั่ง British เป็น
อืม
ค่ะ
เป็นอังกฤษใช่ไหมคะกับสิงคโปร์
อืม
อืม
สองชาตินี้ถ้าเขา confirm
อืม
ก็ถือว่าใช่
อ๋อ
อืม
แล้วเราก็ได้ confirm จากทาง
อืม
ฝรั่งที่เป็น British กับสิงคโปร์
งั้นงั้นผมจะต้อง confirm ไทยแล้วล่ะว่าไทย
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
นะจริงหรือเปล่า
เชิญเลยค่ะ
<laughs> นี่คือปลา
ปลาสามรส
ปลา
ปลา
ปลากระพง
กระกระพง
สามรสปลา
ปลากระพง
สามรส
กระพงสามรส
ค่ะปลากระพงนะคะ
เนื้อปลานี่แบบชิ้นใหญ่มาก
อืม
耳元で Whisper Don't tell 誰も知
อันนี้คือหอยสัง
หอยสังค่ะหอยสังค่ะ
นึ่งน้ำมันหอยใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะนึ่งน้ำมันหอยผักบล็อกชอยก็เป็นผักที่นิยมนะคะ
อ๋อ อันนี้ก็คือต้องกินคู่กันใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่ ใช่ค่ะ
現場でちょっと遊んでみない。
เหมือนไปทำตามร้านอาหารจีน
อืม
แต่ว่าต้องเรียนอย่างหนึ่งค่ะว่าอาอาหารเนี่ยที่บอกว่าเราเป็นไลน์บุฟเฟ่ก็จริงนะ
อืม
ค่ะ
อืม
คะแต่อย่างสมมติว่าอาหารจีนเนี่ย
อืม
อันนี้ไม่ได้ทำทิ้งไว้นะคะ
อืม
คือลูกค้าจะทาน
อ๋อค่อยทำอ
ถึงทำทำสดสดทำ
อ๋อ
ืม
สดสด
อ่าลองอาหาร
อันนี้ค่ะ
ค่ะอาหารอินเดีย
อินเดีย
ค่ะอันนี้ก็คือต้องทานกับแป้งใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแป้งนานนะคะ
อืม แป้งนาน
อันนี้ก็จะเป็นซอส
ขออนุญาตลอง ผมเป็น
มิ้น
ซอส
คนชอบ
ซอสมิ้นซอสนี่ก็คือสำหรับคนที่ชอบอะไรที่เป็นสมุนไพร
ค่ะ
นะคะแล้วก็
ก็จะแบบ
จะจะสามารถจิ้มกับนานได้
อ๋อค่ะ
ค่ะจิ้มกับนานเพราะว่าตัวกุ้งเนี่ยเขาจะมี saffron หมักอยู่แล้วนะคะก็จะมีรสชาติของ saffron อยู่แล้ว
ค่ะ
ทราบว่าบุฟเฟ่ต์เนี่ยทั้งกลางวันทั้งเย็นเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
จะเหมือนกันไหมครับ
จริงๆอาหารออกมาเนี่ยประเภทเดียวกันหมดนะคะนานาชาติเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่ามื้อค่ำเนี่ยจะมีซีฟู้ดมากขึ้นนะคะคือพออาหารเย็นปุ๊บเนี่ยทุกคนอยากจะใช้เวลานั่งรับประทาน
อืม อืม ฮะ
อืม
นานกว่า
อืมอืม
ค่ะ
นะคะอย่างกลางวันเนี่ยคนจะรีบใช่ไหมคะเขาก็จะทานอะไรที่น้อยๆแล้ว
อืม อืม
อืม
ก็ไปแต่ว่า
รวดเร็วแล้วก็ไปค่ะ
พอใช่แต่มื้อเย็นเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นอาหารที่คนอยากจะนั่งทานกันเป็นหลัก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องแบบเออพิถีพิถันอยากกินนู่นกินนี่ซีฟู้ดเนี่ยเป็นอาหาร
ละเมียดหน่อย
ค่ะ
ใช่ซีฟู้ดเป็นอาหารหลักที่ทุกคนเนี่ยอยากจะละเมียดเลยช่วงนี้นะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
ทุกท่านถ้าสมมติว่า มีเพื่อนฝูงอยากจะมาเป็นกลุ่มสี่ท่าน
อืม
มาสี่ท่านจ่ายแค่สองค่ะ
อื
อืม
ม
ทั้งทั้งกลางวันใช่ทั้งกลาง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ
อืม
วันเย็นใช่ค่ะ
อืม แต่ต้องมาสี่คน
ทั้งกลางวันเย็นใช่ใช่นะคะ
จ่ายสอง
เห็นบอกมีบรันช์
Sunday brunch Sunday brunch วันอาทิตย์
ฮะ วันอาทิตย์
นะคะตอนเที่ยงถึงบ่ายสามจะยืดเวลาหน่อยยาวกว่าวันธรรมดาหน่อย
ครับ อืม
ค่ะ
หนึ่ง
อืมฮะ
แล้วก็ Sunday brunch นี่ต้องบอกเลยว่าเหมาะสำหรับครอบครัว
ไอ้คุณต้อมเมื่อกี้เห็นผมได้ข่าวว่าบรันช์ที่เนี่ย มีไวน์ด้วยเหรอ
ใช่ใช่คือเราจะมีสอง
ฮะ
สองแบบอะนะคะสำหรับท่านที่ไม่ดื่มไวน์กับท่านที่ดื่มดื่มเอ่อเฉพาะพวก
อืม อืม
soft drink
ครับ
ค่ะ
แต่ก็จะมี soft drink มีเบียร์
ครับ
นะคะเอ่อ
คือมากินอาหารปกติ
ทานอาหารปกติเลย
ก็ราคาหนึ่ง
ใช่ทานปกติถ้าสมมติว่าเป็นเอ่ออาหารพร้อมกับเบียร์หรือว่าเป็นพวก soft drink อะไรเงี้ย
เท่าไหร่ฮะเอาบอก ครับ เครื่องดื่ม
ค่ะ
ฮะ
จะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า
หนึ่งพันสี่ร้อย
อืม
นะคะหนึ่งพันสี่ร้อยแต่ถ้าสมมติว่ามีไวน์
ยี่สิบห้า แต่ถ้าเป็นไวน์ค่ะ
ฮะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
ผมว่าคุ้มค่านะ
เนาะ
อืมคุ้มค่าโดยเฉพาะช่วงที่มาเนี่ยสี่คนเนี่ย
สี่คนนะจ่ายสองนี่
จ่ายสองเนี่ยน่าคุ้มมาก
ค่ะคุณต้อมก็ยังมีเรื่องของบัตรรับประทานอาหาร
อืม
ห้องอาหาร ATELIER ฟรีสองใบ
เหรอ
แต่หนึ่งใบเนี่ยสองท่านให้กับรายการเรา
ให้กับรายการ
ค่ะ
ค่ะ
คำถามว่าโรงแรมแกรนด์มิเลเนียมสุขุมวิทเนี่ยตั้งอยู่บนถนนอะไรนะคะ
ง่ายเกินไป
เอาง่ายๆอย่างนี้แหละดีไหม
ค่ะ
อืมเออ
คะแจกง่ายๆ
เราให้กันง่ายๆ
ให้กัน
อ่ะ
เลยค่ะให้กัน
ง่ายๆให้กันง่ายๆ
โอเค
ง่ายๆค่ะ
ครับ
ค่ะตอบคำถามเข้ามาที่นะคะ saturday talk at hotmail dot com แล้วก็ เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะคะ สี่สองสองหนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะคะสองท่านเท่านั้นนะคะ
ครับ
วันนี้อิ่มไหมคะคุณ suranand อิ่มเลยนะคะ
อิ่มอิ่มนะครับแล้วก็อร่อยครับนะฮะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะคุณต้อมมาก
ขอบคุณคุณต้อมมาก
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณต้อม
ยินดีค่
ค่ะ
ครับ
ะ
วันนี้เราสามคนก็ลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ